สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นั่นเองนะคะ <laughs> ในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาอ่าเล่นด่านอ่าอะไรวะประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าอ่ามันก็โคตรยากนะคะสำหรับพี่เนี่ยแบบว่าพี่ไม่ได้มีหัวสมองที่ปราดเปรื่องเหมือนชาวบ้านเขานั่นเองนะคะ เออพี่ก็จะมีอ่าอาจอาจจะมีไอเทมบางตัวมาช่วยนะคะ <laughs> อย่างเช่นไอ้พวกยักษ์พวกไอเทมเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้นะฮะ อ่าในส่วนตรงนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะคะ พี่ก็อัพไอ้ทไอ้ไอ้อะไรวะ ไอ้หอกนะฮะเขาเรียกว่าหอกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ พี่ก็อัพอัพไปนะคะ แล้วก็อ่าอัพเจ้าอ่าถุงถุงอัพแล้ววะถุงถุงเก็บแร่เออ <laughs> อะไรวะ พร้อมเลยแล้วกันนะคะ พร้อมไหมคนอื่นพร้อมแต่พี่ไม่พร้อมว่ะ มาทำลายรูปปั้น มาเริ่มกันเลยนะคะเฮ้ยตื่นเต้นจริงๆเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมากอยู่มาเรียกเรียกก่อน เรียกอ่านักสู้ก่อนนะคะ โอเคมา พี่ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าจะต้องเรียกไอ้ตัวไหนเยอะก่อนนะคะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไวมากไวมากแม่โอ้โหใจเย็นเพื่อนเอ้ยใจเย็นๆกันหน่อยออมมือให้ฉันหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนะ มาขอใช้ตัวช่วย ให้แบบว่ารีบๆโอ้ยเดี๋ยว <laughs> มากันแล้วเลย ทำไมรีบกันจังอะเนี่ยโอ้โห จะสู้กันไหวไหมเดี๋ยวพี่จะลองมาใช้ไอเทมดูนะคะ ว่าจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหก็บอกเลยนะคะ ว่าพี่ไม่ได้มีหัวสมองที่ปราดเปลี่ยงนะฮะปราดเปลี่ยนปาดเปื่อยอะไรวะ เอาละโอ้โหไหวไหมเพื่อน ไหวไหมเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้โหเออเออเพิ่มเลือดเออเพิ่มเลือดโอ้โห เอาว่ะ เออเอามาเออขอเรียกขอเรียก <laughs> ขอเรียกยักษ์หนึ่งตัวด้วยกันนะคะขอโกงนิดนึงไม่นิดหนึ่งละมั้งเอาเลยเพื่อนโอ้โห อุตส่าห์แงะกระปุกมาเติมนะฮะเอาเลยเพื่อนกระทืบพื้นโอ้โหไปแล้วกระเด็นไปเลยเพื่อน เออมาเดี๋ยวจะเก็บยักษ์ไว้เล่นด่านอ่าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองด้วยนะคะ เออเอาเออเอามันเอามันแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเพื่อน แบบนั้นแหละเอามันเลยเออมาคราวนี้พี่ขอตีแบบยับยับเลยแล้วกันนะฮะมาใช้ตัวช่วยเร่งขุดแร่เพื่อนเร่งขุดแร่เร็วๆเร็ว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  ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครเทียมทานพลังของฉันได้หรอกพวกแกมันก็แค่เศษฝุ่นไป โอ้โหแล้วจับอะไรฟาดเหมือนจะจับอ่าไอตัวไม้ขีดไฟนะฮะเอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห แล้วเราหมดแต่บอก <laughs> เพิ่มเพิ่มเลือดให้ยักษ์ก่อนเร็ว เพิ่มเลือดให้ยักษ์ก่อนเออเอามันเอามันเออเออ เอามันเออ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหแล้วตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ยอมแพ้นะฮะโอ้โห เอาว่ะเอาเลย ขอเรียกอ่ายตัวขุดแร่นะก็โอ้โหแล้วอ้าวแล้วมายืนทำไมอ๋อเป็นกองหลังนะคะเออมาเดี๋ยวพี่จะเรียกของแล้วกันนะคะพี่ควรถอยไหมอะ พี่ควรถอยไหมหรือว่าพี่จะต่อสู้ไปเอามันเออ เอาเออ <laughs> ควรถอยไหม ควรถอยไหมเพื่อนโอ้โหเอาว่ะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้เอาเลยเออเดี๋ยวจะเพิ่มเลือดให้นะคะเออตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะตอนนี้หลานกำลังร้องไห้งองแงจอแจ เออมา ขอเอาตัวนี้ไปล่อก่อนละกัน เอาทุบทุบมันเออเออมาตอนนี้เอาหอกล่อนะฮะโอ้โหตอนนี้หลานร้องไห้ไม่หยุดเลยว่ะ หลานจ๋าร้องไห้หยุดก่อน โอ้ยหลานต้องเรียกยักษ์หนึ่งตัวแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตีป้อมตีป้อมเออ โอ้โห เดี๋ยวต้องเรียกยักษ์แล้วล่ะเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห เออ โอ้ยจะไหวไหมจะไหวไหมโอ้โหโอ้ยตอนนี้เดินช้ามากโอ้แป๊บหนึ่งกำลังเดินเร็วๆเพื่อนตอนนี้เพื่อนเราจะไม่ไหวแล้ว ทีมเราจะไม่ไหวแล้ว เออเอามัน เอามัน เอามันเออโอ้โหตอนนี้ใส่ฟ้าไปใช้สายฟ้าไปมีสายฟ้าก็ใช้ไปเออโอ้โหโอ้โหแล้วด่านแล้วด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่พี่คงจะไม่มีของเรียบร้อยมาเรามาลุยกันด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกันต่อเลยนะคะรอบนี้พี่ก็จะอ่าอัพไอ้ยักษ์ตัวใหญ่นะคะรอบนี้เขามีให้เล่นนะคะแล้วก็อ่าเป็นอ่าไอ้เจ้าธนูหรือก่อนแล้วกันนะนะโอ้โหเกลียดเวลาพูดแบบพูดไม่ชัดเฮ้ยชีวิตทำไมมันพูดไม่ชัดไม่รู้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพผิด <laughs> อัพผิดโว้ยแป๊บหนึ่งโอเคอัพเรียบร้อยนะฮะอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ให้ใครก็ไม่รู้ช่างมันเอาล่ะพร้อมเลยดีกว่านะฮะทำลายรูปปั้นศัตรูเริ่มเลยเอาละพี่จะขอเรียกยักษ์มาก่อนนะฮะแล้วก็อ่านักเวทใช่ไหมเอาละธนูมาเลยจ้ะเพื่อนจ๋ามา อ่าเรียกมาให้หมดเรียกมาให้หมดจ้าอย่าโมรีรอกันอยู่นะคะเรียกมาเลยจ้าเรียกมาเลย โอ้ โอ้มันมาแล้วรีบเหรอมาสิมาถ้ามั่นใจว่าจะชนะฉันได้ก็มาเลยเออเอาดิเออเอาดิเออเออเอาดิแหม่มันเคี้ยวเหลือเกินนะฮะอ่ะเร่งขุดแร่กันหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาละโอ้โหเอาเลยมันเอามันเอามัน เออขุดขุดไปขุดไปขุดแร่ไปก่อน อืมนักเวทนักเวทว่ะนักเวทเอาหน่อยเอาหน่อยเอออือหือมากันเยอะมากเลยอะโอ้ แล้วใครจะสู้ได้วะเนี่ยโอ้โห เรียกธนูมาหน่อย เรียกธนูมาหน่อยแล้วกันนะคะโอ้โหแล้วยักษ์แล้วยักษ์ ยักษ์ไหวไหมยักษ์ไหวไหมไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวก็ต้องไหวถ้าไม่ไหวโดนเตะนะจ๊ะโดนตีนะ เออเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหไม่ไหวว่ะขอเรียกขอเรียกยักษ์ส่วนตัวพี่นะแล้วกันฮะสายฟ้าหนึ่งอัน เอามันเออเอาสายฟ้านะโอ้โหตายไม่ไหวว่ะเพื่อนโอ้โหเล่นยากจริงอันเนี้ยคือแบบ โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่ใช้ของนี่แบบตายยาก ตายยากเลยนะฮะ โอ้โห แล้วยักษ์เหลือตัวเดียวพี่ซื้อมาแค่ตัวเดียวเนี่ยยักษ์อะโอ้ย ไหวไหมเพื่อน ไหวไหม ไหวหน่อยเถอะ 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 โอ้โห แล้ว หมดแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไง ยังไง ไม่ไหวใช่ไหม โอ้ โอ้โห เอาหน่อย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แพ้เรียบร้อย ยับยับเลยนะฮะ เริ่มใหม่เลยนะคะ รอบนี้คราวนี้จะต้องแบบตั้งใจเล่นให้ได้นะคะ จะต้องชนะให้ได้ โอ้โห ด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่คือยากจริงๆนะฮะ บอกไว้เลย ยากจริงอะไรจริงนะคะ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะแบบว่า เฮ้ย มันเล่นง่าย นู่นนี่นั่นนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่สำหรับพี่คือเล่นยากจริงๆ <laughs> เอาละ เรียกยักษ์มาเลย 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 มา มาไม่ไหวแล้ว มาขอเกียร์หน่อยแล้วกันนะ เรียกยักษ์แม่งเลย โอ้โห เก่งกันจริงๆ แหม เอาสิ มาสิโว้ย มายักษ์สองตัว เอามาดิ มาดิ เออ มาดิ มาดิ ลุยแม่งเลย บุกเลยจี้ บุกเลยจี้ เออ มา มา ใส่ฟ้า ใส่ฟ้า อือหือ มีนักเวทว่ะ ของมันมีนักเวทนะคะ ของมัน ของมันมีนักเวท ของมันมีนักเวท แล้วยังไง เอาสิ เอาสิ เออ เอาดิ เออ เอาดิ เออ โอ้โห กระตุก ตอนนี้กระตุกหนักเลยฮะ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้เอากันเละเทะไปหมดเลย โอ้โห ตอนนี้กระตุกหนัก อ่า รู้สึกว่าพี่จะเล่นโหมดยากด้วยนะคะ อันนี้ เพราะว่าพี่ได้ลองเล่นไปแล้วนะคะ แล้วก็ชนะไปแล้ว แล้วก็น่าจะได้เล่นแบบว่าโหมดยากนะคะ อันนี้ โอ้โห ยากเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สู้ต่อไปนะคะ อ่า ถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเนี่ย ถ้าแพ้ก็จะไม่เล่นแล้ว โอ้โห กระตุกมากเลย เอาเพื่อน เอามัน เอาก่อน เอาก่อน เออ เออ เอามัน โอ้โห นักเวทตังค์ไม่พอว่ะ นักเวทตังค์ไม่พอเพื่อน ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ อืม ไหวไหม ไม่ไหว บอกไว้ อือหือ ตอนนี้ เฮ้ย ตอนนี้มันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมันก็เรียกกองกำลังมาอีกอะทุกคน พี่คิดว่ามันน่าจะเรียกกองกำลังมาอีกนะฮะ พี่คิดว่า อ่ะ อีกนิดเดียวยังเรียกนักเวทไม่ได้ เรียกได้แล้ว มา โอ้ ตอนนี้เต็มนะฮะ มา เอามันเพื่อน เอามัน นี่เดี๋ยวพี่จะต้อง อ่า ใช้ไอ้ตัวนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า โอ้โห เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อนนะคะ อืม อ้าว มันไม่สามารถบังคับได้ว่ะเพื่อน เออ เอามัน เอามัน อืม ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย โอ้โห เรียกมาสักขนาดนี้ เรียกยักษ์มาสักขนาดนี้แล้ว เออ เออ เอาสิ เอาสิ เออ เออ โห นักเวท นักเวทมาหน่อย นักเวท อ๋อ เรียก เรียกไม่ได้แล้วว่าทำไมอ่ะ เอ้า ไม่เป็นไร ชนะแล้วมั้ง เย้ ชนะแล้ว นึกว่าจะไม่ชนะ โอ้โห